พี่ฝนกับพี่พินขึ้นก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ ไปฝนเอายื่นเข้าค่ะ
เอาแล้วมันไปอยู่ที่ไหนอะอยู่ร้านเลย ไม่รู้เขารู้ไม่แซงหรอกไม่กล้า
น้ำใส
พี่ไปยัง
ใช่
คือถ้าพูดคุยกันก่อนแล้วค่อยออก
ถูกต้อง
ถ้าพูดออกมาแล้วอย่า
แต่เวลาที่พอสมมติว่า เกาะรังนะฮะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง โอ้ น้ำใสมาก ดูด้านหลังน้ำใสจริงๆแดดส่องอย่างนี้กันสวยเลย ตรงนี้ที่ใสๆนี่เพราะว่าคงไม่ค่อยมีคนมาดำน้ำเพราะว่าขึ้นมาก็ เขาหอบข้าวปลาขึ้นมากิน เมื่อกี้นี้เราไปจุดนู้น ทะเลฝั่งนี้ สวยมาก น้ำใสมาก พามาดูชัดๆเลย นี่คือเกาะรังนะครับ โอ้ เย็นครับ ว้าว เย็น น้ำใสมาก สวัสดี น้ำใสมาก เตือนภัยออนไลน์นะครับกระบวนการหลอกให้รักหลอกให้หลงนะหรือว่า hybrid scam ครับยังคงระบาดอย่างต่อเนื่องนะฮะ นี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นการป้องกันเอาไว้ไม่ให้หลวมตัวไปตกเป็นผู้เสียหายบางคนที่เสียหายเป็นล้านนะ ผมเคยคุยกับผู้เสียหายที่ถูกกระบวนการหลอกให้รักเนี่ย เสียหายไปประมาณสัก2 ล้านบาทได้ครับเริ่มต้นจากการที่เขาไปเจอผู้ก่อเหตุในแอปพลิเคชันหาคู่ครับ จากนั้นมีการพูดคุยกันแล้วเป็นแอปที่โหลดได้ใน App Store รวมถึง Play Store ด้วยผมเคยเตือนไว้ว่าอย่าไปโหลดแอปนอก App Store หรือ Play Store ใช่ไหมแต่ทีนี้ก็คือว่า ตัวผู้เสียหายเองเนี่ยก็คือว่าโหลดอยู่ใน App Store นั่นแหละว่าเขาใช้ระบบ iOS นี้วันหนึ่งเนี่ยก็มีการพูดคุยกับคนที่อ้างตัว ว่าเป็นชายหนุ่มรูปงามหน้าตาดีนะตรงนี้เราก็ต้อง ให้รู้เท่าทันด้วยนะครับว่าคนที่มาคุยกับเรานั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เห็นอยู่ในรูปเสมอไป พอคุยไปคุยมาฮะ ก็เริ่มมีความชอบมากยิ่งขึ้น หลงเสน่ห์นะเริ่มมีความรักเพราะว่าผู้ก่อเหตุก็จะมีวิธีการพูดคุยตัวเองที่รักลูกหมูอะไรอย่างนี้นะฮะ ทำให้ผู้หญิงก็ตกหลุมพรางเยอะครับหลังจากพอตกหลุมพรางแล้วก็จะแลกไลน์กัน นะแลกไลน์แอปพลิเคชันกันพอแลกไลน์แอปพลิเคชันกันปุ๊บเนี่ยเท่านั้นนะฮะเนี่ยเริ่มละผู้ก่อเหตุก็จะรุกหนักเลยนะก็ทำให้หลงเสน่ห์ จนกระทั่งชักชวนให้ลงทุน พอผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้มีการเอะใจฮะก็ร่วมลงทุนไปนะครับแรกๆก็ได้มาจริงเนี่ยแต่ว่าหลังจากนั้นฮะ เริ่มเสียขึ้นแล้วผู้ก่อเหตุก็จะอ้างว่าเราอาจจะทำผิดขั้นตอนนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานานะอ้างว่าเราทำผิดนะสุดท้ายก็สูญเงินฮะนี่สิ่งหนึ่งที่ผู้เสียหายเสียหายไปจำนวนมากเป็นล้านๆเนื่องจากว่าเขาต้องการได้เงินต้นคืน นะครับจึงเกิดความเสียหายดังนั้นหากว่าใครตกเป็นผู้เสียหายคุณโอนไปให้สังเกตว่าเป็นบัญชีบุคคลให้สันนิษฐานว่านั่นคือบัญชีม้า นะให้รีบแจ้งธนาคารก่อนหลังจากที่แจ้งธนาคารเสร็จก็แจ้งที่ตำรวจไซเบอร์ที่ www.thaipoliceonline.com นะครับเผื่อว่าจะสามารถทวงเงินคุณที่โอนไปเนี่ยให้ได้กลับมาโดยเร็วที่สุดนะครับ เตือนภัยกระบวนการแอปเงินกู้ผิดกฎหมายนะครับทุกวันนี้ยังฝังตัวอยู่ในโลกโซเชียลสื่อ network เป็นจำนวนมากเลยนะครับและผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นนายทุนจีน ซึ่งอยู่เบื้องหลังหรือในทุนประเทศอื่นๆก็ได้ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นเนี่ยตามข้อมูลคือว่าเป็นนายทุนจีน แล้วก็จะชักชวนคนไทยครับให้ไปทำงาน โดยการหลอกนะประกาศผ่านทางเว็บไซต์ว่าชักชวนให้ไปทำงาน เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการพนันนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าพอไปทำจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวอ้าง หรือเอาง่ายๆว่าคือว่าทำงานไม่ตรงปกฮะก็ทำให้คนไทยเนี่ยมาหลอกคนไทยอีกทีหนึ่งนะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะ ผู้ก่อเหตุเขาจะมีการ ทำหน้าปกเอาไว้ แล้วก็เขียนโค้ดที่เป็นแอปพลิเคชันเอาไว้แต่เป็นลิงก์นะฮะ ที่ฝังตัวอยู่ใน Play Store หรือแม้แต่ว่าทำเป็นลิงก์เอาไว้ให้คนภายนอกเนี่ยสามารถโหลดได้ครับผมเตือนนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอลิงก์นอก Play Store หรือ App Store ห้ามโหลดเด็ดขาดครับโอกาสที่ว่าผู้ก่อเหตุจะฝัง malware คือนะฮะ malware คือเป็นเหมือนตัวที่สามารถไปควบคุม โทรศัพท์มือถือของคุณได้นะฮะพอควบคุมได้ปุ๊บเนี่ยหากว่าคุณมีแอปธนาคารแล้วมีเงินอยู่นั้นนะฮะผู้ก่อเหตุสามารถที่จะทำการโอนเงินจากบัญชีหนึ่งของคุณไปที่อีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีม้าก็ได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นนะฮะ อะไรที่เราเห็นในกระบวนการเรื่องของแอปเงินกู้ออนไลน์ที่ว่าผิดกฎหมายนะครับณตอนนั้นเองเราขัดสนเงินทองหรือแม้แต่ว่าในรูปแบบที่ว่าแอปเงินกู้จริงเนี่ยที่เราไปพยายามกดยืมตังเข้ามาได้ไม่เต็มจำนวนฮะ พอได้ไม่เต็มจำนวนปุ๊บเนี่ยต้องคิดไว้ว่าเฮ้ยเรายืมเงินเขามันก็ต้องได้เต็มสิ มันจะไปเสียค่าอะไรเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้นจริงไหมฮะแล้วหากว่าคุณถูกข่มขู่ครับคุณก็ต้องรีบแจ้งความดำเนินคดีครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามีกฎหมายควบคุมมีกฎหมายที่จะคอยดูแลคุณอยู่แต่ว่าขอให้มีหลักฐานสิ่งที่ว่าเขาทวงคุณเนี่ยไม่สามารถทวงกับบุคคล1 2 3 4ได้ นะครับ ทวงกับบุคคลที่1คือตัวคุณเองได้แต่ว่าถ้าเกิดเขาไปทวงกับเจ้านายคุณไม่ได้ทวงกับพ่อแม่คุณไม่ได้ทวงเกินกว่า1ครั้งไม่ได้ นะฮะแล้วเมื่อไหร่คุณเสียเงินไปโอนไปที่บัญชีบุคคลนะ ให้คุณรีบแจ้งธนาคารก่อน นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็แจ้งความผ่านทางออนไลน์นะครับใครต้องการให้เรื่องราวคุณเป็นอุทาหรณ์คุณแจ้งมาที่รายการสถานีประชาชนไทยพีตอนนี้ผมสังเกตเห็นนะครับว่าตามปั๊มน้ำมันเนี่ยนะก็ ที่ห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีการติดป้ายประกาศ เป็นการเตือนภัยออนไลน์ครับต้องขอบคุณเอกชนนะที่คุณได้ร่วมกับตำรวจไซเบอร์แล้วก็ทำ เป็นป้ายสนามเตือนภัยผู้คนเหมือนคนเอาไปห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะเห็นนะ อย่างเช่นประเด็นเกี่ยวกับการกู้เงินต้องได้เงิน แต่ว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่คือว่ากู้เงินไม่ได้เงินแถมยังไปเสียค่าธรรมเนียมต่างๆนานาอีกนะฮะเมื่อไหร่ฮะคุณตกเป็นผู้เสียหายนะครับคุณต้องรีบแจ้งธนาคารก่อน หลังจากนั้นนะครับคุณต้องแจ้งความผ่านทางออนไลน์ก็คือ www.thaipoliceonline.com นะฮะขอบคุณ TikTok มากนะครับที่พยายามช่วยดันคลิปของผมนะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้คนให้เขาเนี่ยมาดูคลิปแล้ว มีภูมิคุ้มกันไม่ตกไปเป็นเหยื่อหรือหาทางแก้ ก็เชิญชวนในติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3ด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมเป็นนักจัดรายการเองเราก็พยายามที่จะหาทางออกกับประชาชนในทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมด้วยนะครับเตือนภัยนะครับเรื่องของสินค้าไม่ตรงปกนะครับมีคนร้องเรียนเป็นอันดับต้นๆสำหรับการร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์ thaipoliceonline.com นะฮะ ทราบได้ยังไงครับเพราะว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็มีการจดสถิติ นะหลายๆเดือนมารวมกันนะครับแล้วหนึ่งในนั้นคือว่า ซื้อสินค้าบางทีไม่ได้สินค้าหรือซื้อสินค้าไม่ตรงปกล่าสุดคือว่าตำรวจไซเบอร์นะครับสามารถไปทลายโกดังแห่งหนึ่งในพื้นที่บางนาจังหวัดสมุทรปราการได้เพราะว่าในทุนจีนอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีคนไทยเนี่ยมาร่วมด้วยฮะ คราวนี้เจ้าหน้าที่จะไปเห็นรายชื่อต่างๆนะครับโอ้โหเป็นหมื่นๆรายชื่อซึ่งผู้ก่อเหตุก็มีการเอาชื่อที่อยู่มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะเยอะมากเป็นหมื่นๆรายชื่อส่งเข้าไปใน ให้กับบ้านคนต่างๆนะฮะหรือบางทีเป็นกล่องสุ่ม นะครับเป็นกล่องสุ่มส่งไปบางคนรับนะรับแล้วคือว่าเป็นการเก็บเงินปลายทางไงเสียเงินเสียทองทั้งๆที่ไม่ได้สั่งฮะ แล้วก็ส่งแบบที่ไม่สำเร็จเนี่ยประมาณสัก 7,000 กว่าๆนะครับดังนั้นหากว่าคุณเจอแบบนี้ฮะคุณไม่ได้สั่งของคุณก็อย่าไปรับของไม่ต้องไปจ่ายตังค์ แบบนี้ปลอดภัยที่สุดแต่เมื่อไหร่คุณตกเป็นผู้เสียหายคุณแจ้งตำรวจไซเบอร์เลยผ่านทางออนไลน์นะครับแล้วก็หากว่าเรื่องราวคุณเนี่ยต้องการให้เป็นอุทาหรณ์คุณแจ้งมาที่รายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3หรือว่าระบบร้องทุกข์ของไทย PBS นะครับ